สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ เวียกงานการแล้วแล้วนะคะมื้อนี้มาหาเดินออกกำลังกายคือเก่าจ้ะพี่น้องค่ะ ตามไปชมนำกันเด้อค่ะ ว่าโตโต้สิย่างไปทางใดคะมื้อนี้ค่ะ ผ่านมาทางนี้ก็เข้ามาในสุสานนะคะ หรือว่าป่าผีหลอกนั่นเองค่ะ สำหรับป่าผีหลอกหม่องนี้ก็บ่ได้ใช้งานแล้วนะคะ บ่ได้ฝังคนแล้วค่ะ แค่เอาไว้ถ่ายคนมาเดินออกกำลังกายกัน หรือว่าพาหมามาย่างนะคะ เพราะว่าสุสานแห่งนี้อยู่ท่ามกลางเมืองคือกันนะคะ อยู่ย่านชุมชนย่านบ้านเรือนประชาชนหลายค่ะ แต่ก็บ่เป็นตาย้านดอกค่ะพี่น้องค่ะ แต่ถ้ามายามกลางคืนเดิกๆบ่แน่คือกันนะคะ เขียวสดชื่นร่มรื่นร่มรื่นนะคะ